สวัสดีค่ะซิสเตอร์อนุรักษ์ Chaiyaphuek คณะภคินีศรีชุมพบาล ปัจจุบันทำงานที่สถานสงเคราะห์เด็กศรีชุมพบาลจังหวัดเชียงรายค่ะ ก็เราให้การศึกษากับเด็กๆเยาวชนที่ขาดโอกาสแล้วก็อยู่ชายขอบนะคะ ก็วันนี้ได้รับการทาบทามจากคุณอนันต์ว่าให้ให้เปลี่ยนจากสัปดาห์หน้ามาสลับกับคุณพ่อไข่ดาว ก็เลยไม่ไม่ได้ทำ PowerPoint แต่ว่าเราคุยกันแบบง่ายๆสบายๆแล้วกันนะคะ ก็หัวข้อในวันนี้ก็คือฉันจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรนะคะ ก็ถ้าถามว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไร เราก็ต้องถามว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรค่ะ แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดของเราอะค่ะ คืออะไรหรือว่า ultimate goal ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางทีเราลืมว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็ทำตามเอ่อพัฒนาการของของเราเป้าหมายที่เราบางทีก็โดยเฉพาะตัวเองก็เหมือนกันนะคะ คือถึงแม้ว่าเป็นนักบวชบางทีเราก็หลงประเด็นหลงทางไปเหมือนกัน แม้อยู่คณะศรีชุมพบาล มีพระเยซูเจ้าเป็นนายชุมพบาลผู้นำทางบางทีเราก็ถ้าเราไม่ระวังมันก็หลงหลงได้เหมือนกัน โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับศาสนาพุทธเนี่ยซิสเตอร์ก็คิดว่าไม่ต่างกัน ก็เขาก็บอกว่าเขาเกิดมาเพื่อบรรลุธรรมใช่ไหมคะ ในเรื่องเขาเชื่อเรื่องของเวียนว่ายตายเกิด แต่ของเราเนี่ยศาสนาคริสต์เราก็เชื่อว่าเราก็เอ่อพระเจ้าก็ได้ให้เรามาเกิดเนี่ยค่ะ แล้วก็พระองค์ก็ให้อิสรภาพให้ให้น้ำใจแก่เรา แล้วก็ถ้าตั้งคำถามว่า เอ๊ะชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยซิสเตอร์ก็แบบครึ่งหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะคะเขาบอกว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ยครึ่งแรกของชีวิตเนี่ยเราเพื่อสร้างสร้างตัวตน สร้างเขาเรียกอะไรภาษาอ่า vessel นะคะ ภาษาภาชนะเหมือนภาชนะดินเนี่ยค่ะ เราก็ปั้นภาชนะดินในช่วงแรกของชีวิต ช่วงที่สองเราก็จะหาสิ่งที่มาเติมเติมภายในภาชนะเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เกิดมาก็เพื่อเพื่ออะไรก็ทุกคนก็ต้องต้องต้องหาคำตอบเองนะคะ แล้วซิสเตอร์เมื่อกี้ก็แบ่งปันในกลุ่มย่อย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เกิดมาเพื่อ มีชีวิตสนิทกับพระเจ้า นะคะ แล้วก็ เอ่อแต่ก็ขอสรุปละกันว่ามันมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ก็มีมีด้วยกันหลายประการที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยที่เหลืออยู่ แต่เราก็ต้องเป้าหมายเป้าหมายคืออะไร เราก็ต้องเดินสู่เป้าหมายนั้นนะคะ ก็อันที่หนึ่งก็คือ รักเป็นนะคะ รักเรารู้ว่าเราเราจะรักพระเจ้าอย่างไร รักตัวเอง แล้วก็ รักผู้อื่น รักครอบครัว เมื่อกี้ที่ในคลิปก็พูดถึงสัมพันธภาพนะคะ ก็อันนี้ซิสเตอร์คิดว่า ความรักเพราะพระเจ้าคือความรัก แล้วก็ถามตัวตัวเองนะคะว่า รักเป็นคืออะไรซิสเตอร์ก็ทำงานกับ ผู้หญิงกับเด็กเนี่ย บางครั้งก็เห็น เห็นว่าความรักเนี่ย บางทีเขาก็ เลือกผิด นะคะ บางทีเขาก็รัก คู่อื่นรักผู้ชายรักสามี รักลูกนะคะ แล้วบางทีก็มากเกินไปลืมลืมรักตัวเองนะคะ ก็แต่ถ้าเรามานั่งทบทวนแล้วก็ชั่งชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วที่สุดอื่นใดก็ รักพระเจ้า แล้วก็ รักตัวเอง แล้วก็รักเพื่อนมนุษย์นะคะ ก็ให้ให้มีความสมดุลแน่นอนพระเจ้าก็มาเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ประการที่สองก็คือ เราก็ต้องลงมือกระทำ นะคะ ว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะให้เป็นยังไง เราเราต้องลงมือ กระทำคิดเฉยๆอย่างเดียวมันไปไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องวางวางแผนแล้วก็ลงมือกระทำว่าชีวิตของเราเนี่ยคือทั้ง ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณมันก็ต้องสอดคล้องกัน นะคะ แล้วก็ลงมือกระทำก็ส่วนใหญ่เราก็เห็นจาก แบบอย่างของนักบุญทั้งหลายในในพระศาสนาจักรนะคะ ก็คือลงมือกระทำด้วยความรักนะคะ แล้วก็ นักบุญผู้ตั้งคณะของซิสเตอร์เราเรียกว่ากระตือรือร้นก็คือด้วยความรักนะคะ แล้วก็ อีกประการหนึ่งข้อที่สามสำหรับซิสเตอร์ก็คือเรียกว่าการควบคุมตนเองนะคะ บางทีเป้าหมายที่เราจะไปถึงเราก็ต้อง ชัดเจนแล้วก็บังควบคุมตนเองในที่เราคุยถึงพระพรพระจิตในสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ พระพรผลของพระจิตข้อสุดท้ายแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ ควบคุมตนเอง ก็อย่างเช่นควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูด ควบคุม กายวาจาใจเนี่ยค่ะสำคัญ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนปัจจุบันเรื่องของอารมณ์นะคะ ก็เราก็นักจิตวิทยาท่านหนึ่งที่ซิสเตอร์ชอบมากก็คือวิกเตอร์แฟรงกินเนาะเขาบอกว่าระหว่างสิ่งกระตุ้นเนี่ย กับการตอบสนองของเราเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ นะคะ ก่อนที่เราจะตอบสนองหรือ react หรือ response เนี่ย เราควบคุมตัวเองได้ตรงสถานการณ์นี้นะคะ แต่ถ้าเรา react ออกไปแล้วเนี่ยค่ะ เราเอาคืนไม่ได้แล้วค่ะ ระหว่างช่องว่างตรงเนี้ยสำคัญ แล้วก็เราก็ควรจะเปิดให้มันกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับซิสเตอร์ข้อสุดท้ายก็คือการอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นภาษาที่ซิสเตอร์เคยเรียนมานะคะก็เรียก Blessed Sacrament of Present Moment ก็คือการอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งที่ สำคัญก็คือเป็นศีลศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านติณนาธานซิสเตอร์ก็ชอบศาสนาพุทธนะคะท่านติณนาธานก็คือการอยู่อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีใครนะคะที่ผม The Power of Now เราก็เห็นว่าทุกศาสนาก็สอนเหมือนกัน ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ขณะอยู่กับลมหายใจ อยู่กับพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่ตรงนี้ ประสบการณ์ของซิสเตอร์เนี่ย ก็คือว่า บางครั้งซิสเตอร์ประสบความยากลำบากนะคะหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเนี่ยซิสเตอร์ก็จะคุยกับพระเจ้าเวลานั้นเดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็ว่าพระองค์อยู่อยู่กับเราจริงๆ เคยอ่านหนังสือชีวิตแท้ใช่ไหมคะของวาสุลาเป็นคนเขียน วาสุลาจะนั่งคุยกับพระเยซูอ่ะเหมือนพระเยซูอยู่ตรงนี้จริงๆ ไปไหนก็พระเยซูไปด้วยทำอะไรก็พระเยซูอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชีวิตเขาไม่ ซิสเตอร์เองรู้สึกมั่นใจตรงนี้มากๆเพราะว่าใช้ใช้ใช้ เนี่ยค่ะพระเยซูเจ้าอยู่กับ ฉัน อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตอนนี้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สุดท้ายของซิสเตอร์ข้อหนึ่งก็คือ be still and know that I am God ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะคะ คืออยู่นิ่งๆกับพระเจ้ารู้ว่าพระองค์อยู่ตรงนี้แหละ นะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ในความยากลำบากมันเกิดขึ้นภาษาพุทธนะคือขออนุญาตมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีอะไรถาวรไม่มีอะไร นะคะที่อยู่ ตลอดไปทุกอย่างมันก็เป็น เพียงชั่วคราวพระเจ้าเท่านั้นที่เป็น เอ่อเขาเรียกนิรันดร์กาลพระองค์อยู่ตลอด ค่ะในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตค่ะก็ ขอสรุปตอนนี้นะคะว่าเราจะใช้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างไร และโดยเฉพาะอยู่อย่างมีความสุขแม้ในแล้วแม้จะมีปัญหาแต่ว่าปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหาพระองค์ทำให้เราเติบโตในความยากลำบาก แล้วก็ในความยากลำบากเราจะรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ใน เราจะไม่รู้สึกว่าอะไรคือความยากลำบากเลยค่ะ และที่สุดก็อยู่กับพระเจ้าค่ะ ในวาระสุดท้ายของชีวิตเราค่ะ ขอบคุณค่ะ